ครับผมตอนนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมมาถึงทางเข้าไปในอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านสันสลีนะฮะอเมซอนหนองเล็งทรายนั่นเองฮะเดี๋ยวเราจะขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปนะฮะ ผมต้อง ใช้การขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะเพราะว่า เวลาผมเหลือน้อยฮะเดี๋ยวต้องรีบกลับไปสอนกีตาร์ต่อนะฮะ เรามาดูกันครับว่าข้างในอเมซอนหนองเล็งทรายที่เราเคยไปชมแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างนะฮะ อันนี้ทางเข้า ก็มีการ มีการถมดินให้สูงขึ้นนะฮะ น่าจะเป็นปรับพื้นที่สำหรับการเลี้ยง พวกวัวควายนะฮะ สวัสดีครับ ไม่ได้แวะเข้ามานานแล้วนะฮะ ล่าสุดที่เข้ามาก็มาเก็บเปลือกหอย เดี๋ยวมาดูครับข้างในมีอะไรบ้าง ท่าเรืออเมซอนนะฮะ รู้สึกว่าจะมีการสร้าง ผามวัวควายเป็นที่อยู่วัวควายนะฮะ สร้างใหม่ อ๋อเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับนำวัวควายมาเลี้ยงนั่นเองนะฮะสวัสดีครับ ชาวบ้านก็นำวัวมา นี่ฮะ แบ่งที่แบ่งทางกันนะฮะ อันนี้เพิ่งสร้างกันใหม่นะผมคิดว่าเพราะว่าผมมาก่อนหน้านี้ไม่เห็นนะฮะ นี่ฮะ อ๋อนี่แปลงผามงัวครับ อ๋อเปิดขึ้นมาแปลงมุมนี้แหละ อ๋องัวทั้งหมดกี่ตัวครับนี่กี่ รวมมานี่หมดก้า
อืมหนักอยู่ก็ รวมไม่หมดอะ
ครับ อ๋อมีกี่เจ้าหมูเนี่ยมามานี่
เจ้านี่ให้หนักอยู่ คนหาไปถามป้านะคนนะ
ครับ แล้วของปอนี่มีงัวกี่ตัว
ฮะ ลูกควาย
เลี้ยงควายอ๋อมีกี่ตัวครับเนี่ย
สาวคนตัว
สาวกว่าตัวอ๋อครับผมขอบคุณครับเปิ่นฮื้อมาอยู่ตอนนี้กันหมดแหละ
แถวนี้หมดอะ
ครับ นี่ฮะวัวกับควายนะฮะจะพามา เลี้ยง ที่นี่หมดเลยนะฮะ ผมก็สอบถามข้อมูลกันหน้างานนะ นี่ก็เป็นผามวัวนะฮะ ก็เหมือนจัดโซนนิ่งให้กับวัวกับควาย ที่ชาวบ้านเลี้ยงกันนะจะได้มีระเบียบ ควบคุมโรคได้ง่ายนะฮะเผื่อมีโรคระบาดหรือว่า กรมปศุสัตว์จะได้ดูแลได้ง่ายขึ้นนะฮะ อืม อ๋ออันนี้แปลงผามงัวควายครับเนี่ย ควายแล้วครับ อันนี้เป็นฮื้อมาเนี่ยมุมนี้กันหมด
เจ้า
กี่หมู่บ้านครับเตรียมมาไว้นี่
บ้านเดียวเนี่ยเจ้า
ของสันสลีเนี่ยกะ อ๋ออันนี้เฉพาะของสันสลีอยู่นี่หมดแล้วครับ อ๋อของแม่มีกี่ตัวนี่ควาย
แปดตัวเยอะ
แปดตัวอยู่แล้วฮะครับขอบคุณจ้านะครับผม อ๋อ นี่เฉพาะหมู่บ้านของสันสลีแล้วของหมู่บ้านอื่นแล้วเปิ่นเอามานี่กะ
ยังเอามาเจ้ะ
แต่ในอนาคตเปิ่นต้องเอามาก็ครับ
งูหอมันจะเอามาเอามางู
อ๋อแต่ตอนนี้ของสันสลีกับน้ำลองไว้ก่อนเนาะ ครับขอบคุณครับ โอเคครับ ตรงนี้ ก็เป็น ที่เลี้ยงวัวควายของหมู่บ้านตอนนี้บ้านสันสลีก็เริ่มเอาวัวควายมา ไว้แล้วแล้วก็มาทำเป็นผามวัวควายเรียบร้อยนะ ส่วนหมู่บ้านอื่น ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะนำมารวมที่นี่ด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันต่อไปขอบคุณเจ้านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปดูด้านนอกอีกนิดนึงเมื่อกี้ด้าน นอกถนนนะซ้ายมือออกไปแล้วซ้ายมือนี่จะมีเห็นการขุดลอกอยู่ เราก็จะได้เก็บภาพในคลิปนี้เลยนะ และเดี๋ยวจบคลิปนี้เราจะไปดูกันอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือ เอ่อการก่อสร้าง ประตูน้ำ นะ ประตูระบายน้ำนะฮะ อู้ โดนน้ำ จากท่อกระจายใส่ไม่ โอ้โหโดนสาดน้ำอย่างกับสงกรานต์เลยทีเดียวดีนะกล้องไม่พัง โอ้นี่โครงการนี้ใหญ่มากครับ เป็นโครงการที่ใหญ่มากเลยทีเดียว เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันครับ จุดจุดนี้ของบ้านสันสลีก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะฮะ นอกจากบ้านสันกำแพงที่จะมี จุดชมวิวนะฮะหรือหัวบุญเดิมนะ บ้านสันสลีคงจะเป็นจุดนี้นะครับ และเนี่ยก็มีการขุดรอกหนองกันอีกจุดหนึ่งนะฮะ ตรง หน้ากล้องผมอาจจะมีหยดน้ำอยู่นะเมื่อกี้น้ำมัน ท่อมันแตกแล้วมัน ฉีดน้ำมาโดนกล้องพอดี นี่ครับเป็นการขุดรอกอีกจุดหนึ่งนะฮะ ถือว่านี่เป็นจุดที่ห้านะฮะ เรากำลังจะสำรวจรอบครบหนองรอบครบรอบหนองแล้วนะฮะ นี่นะการถม ระดับ ของดินนะฮะอ่าดูตรงนี้ครับที่ เราได้ข้อมูลมานะฮะ การถมดินจะถมจากขอบถนนเข้ามา สามเมตรนะฮะเป็นระดับเดียวกับถนนนะฮะ แล้วก็ slope ลงไป แล้วก็เว้นอีกสามเมตรนะฮะ ให้เว้นอีกสามเมตรแล้วก็ slope ลงไปถึงระดับข้างล่าง จากระดับความลึกข้างล่างจนถึงระดับถนนนี้ประมาณห้าเมตรครับ นี่คือแผนการทำงาน ของกรมชลประทานในการขุดรอบรอกหนองและจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ รอบทั้งหนองเลยทีเดียวครับเราก็จะมีถนนนะฮะพื้นที่สามเมตรแล้วก็ slope ลงไปแล้วก็มีสามเมตร แล้วก็ลึกลงไป รวมทั้งหมดห้าเมตร นี่ฮะ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งครับก็อาจจะเป็นจุดการขุดรอก อีกจุดหนึ่งแล้วก็ผมจะถ่ายคลิปนี้ คลิปต่อไปนี้จะรวมถึงการทำฝาย อ่าเขาเรียกว่าประตูระบายน้ำกันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม